สวัสดีค่ะ PangBoy Channel เองนะคะเกม Minecraft นั่นเลยเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด อี พี ที่สิบเจ็ด กันแล้วนะคะ โอเค เรากลับมากันอีกแล้วนะคะ กับการที่หายไปประมาณวันสองวันนะ ปกติจะลงทุกวันนะคะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ปิดเทอมนะคะ ก็คือว่าหยุดอยู่นะคะ ก็คือเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆกันก่อน แต่ว่าปิดเทอมก็อาจจะลงเยอะๆเลยนะคะ เอาง่ายๆคือสองสามวันนี้คือติด Skyblock เล่น Skyblock บ่อยมาก ใช่แล้ว ชึบโอ้ย โอเค เราก็กลับมาเล่นค่ะ พอดีว่าเบื่อก็เลยกลับมาเล่นดู ตอนนี้เราก็มีฟาร์มแกะกับฟาร์มวัวแล้ว อ่า เราจะมาทำ ทำอะไรดี ตอนนี้เพชรเรายังไม่เต็มเซตเลยนะคะ เราต้องการหาเพิ่ม โอ้ยาเต็มหน้าเลย วัวนี่นะ ฆ่าวัวสิ แหวะ แหวะ ลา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 โอ้ยโอ้ยโอเค อ่าตัวอีกแล้ว เดี๋ยวต้องการหาเมล็ดแตงโมสักนิดนึงนะคะ หาเมล็ดแตงโมมาปลูกมากินเล่น แตงโมแตงโมแตงโม ทางนี้รู้สึกว่า โอ้ย ตอนนี้หวัดก็ยังไม่หายดีเลยนะคะ ก็ยังเป็นหวัดอยู่เสียงเนี่ยอาจจะครึมครึมเครือคลุมเครือนั่นเอง แต่ไม่มีอะไรมาก โอเค เออ ก็ขอบอกอีกครั้งนึงนะคะว่าใครที่มีทริคแนะนำการเล่น Let's Play ก็อธิบายกันมาได้ จะได้ไปลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยรู้เล่น ไม่รู้เรื่องหรอก คือปกติจะเล่นแต่ พี วี พี หรือเล่นแต่ Skywars อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเพิ่งมาเล่นครั้งแรก เนี่ยหญ้าหมดแล้วเหรอ บนมิว ปรับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราลงไป เออปิดประตูสิ ลงห้างสักนิดนึงดีกว่า เอ๊ะ ถ้ำอยู่ไหนวะ ทางนี้ เออ ลืม เบลอละ มันได้สู่ความฝันได้กลับมาแล้ว โอ้โห คือดาบเพชรคือดีงาม อ่า ตรงนี้เราลงมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาอีกดีกว่า เผื่อจะมีแร่มากขึ้น อันนี้ก็เป็นทางลงเนาะ อ๋อ พลั่วเราหมดนี่เอง เอ้า ล้มเลิกการหาทำ <laughs> โอเค เราจะมาเก็บฟักทองอะไรกันก่อนนะคะ เอ่อ อ้อย อ้อย เอ๊ะ มันมันได้มาแค่นี้เองอะ โอเค ได้มาสองอันแล้ว เฮ้ย ซอมบี้ โอเค จะโตหมดแล้ว เอ่อ ปักทอสหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไม่สว่าง โอเค แร่ ซอมบี้ก็ไว้ในกล่องข้างล่าง หนังวัวก็ไว้ในกล่องนี้นี่หว่า หิน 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 โอเค ดินไว้ด้านล่าง นอนดีกว่า ฮะลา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  โอเค เพราะถ้าประมาณปิดเทอมหรือหลังจากคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะลงน้อยลงหน่อยนะ พอดีว่าต้องไปสอบ สอบปลายภาคแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของสำหรับอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้านะคะ อาจจะลงอีกทีประมาณ สี่ตุลาประมาณนี้นะคะ คือจะลง ลงคลิปประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าวันอื่นๆก็จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ ก็ขอเวลาไปอ่านหนังสือสอบนะคะ ประมาณนี้ ก็อาจจะช้าลงก็ขอเพนด้วยนะคะ ก็ดูคลิปเก่าๆกันก่อนได้นะคะ ที่ลงไว้ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเอามาเพาะพันธุ์ก่อน เฮ้ย หมด โอเค โบยเมลไว้นี่ เดี๋ยวเราทำเอิ่ม ทำฟาร์ม monster ไม่ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นนี่หว่า มันไม่ใช่สกายบล็อก <laughs> แพ้ Garena มาเนี่ย โอเค เดี๋ยวปลูกหญ้าหน่อยให้มันสวยงาม เออ โอเค แล้วก็ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปว่างๆนะคะ ที่ไม่ตกแต่งอะไร อาจจะตกแต่งทางเดินอย่างนี้ เอาเป็นพื้นอันนี้แล้วกัน หินอลิไซต์นะคะ โอ้ย คือมันไม่มีพวก เดี๋ยวนะ ไม้สติ๊ก แล้วก็แร่ แร่ แร่เหล็ก เหล็ก อีโอ้ยโอ้ อีโอ้ยโอ้ โอ้ยโห นี่มันหลุมมรณะนี่นะ ต้องระวังไว้ ชีวิตเลย โอเค หินอดิไซด์ก็เดี๋ยวขุดไปทางนี้ด้วยดีกว่า โอเค เก็บบล็อกแป๊บ ถ้าถามว่า เวลาเดินทำไมมันเป็นแบบว่าเหมือนขยับเหมือนแบบหน้าจอสั่นๆอย่างนี้นะคะ วิธีทำก็คือการไปที่ Option Video Setting แล้วก็ไปที่ View Warping ค่ะ ถ้า Off มันก็จะเป็นเดินตรงๆอย่างนี้ นั่นแหละ แต่ว่าชอบเล่นอย่างนี้นะคะ On มันจะดูแบบว่าเดินมี Animation อะไรอย่างนี้ Animation นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มก่อน ให้ Garena มาเต็มเลยเนี่ย วันนี้ก็ขี้เกียจอ่านนะคะ พิกัดประมาณ เที่ยงตรงนะคะ แล้วคือคัดจมูกแล้วมันง่วงๆนะคะ เพราะว่านอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามากๆ ตื่นมาไม่ได้ทำอะไรตื่นมาเล่นสกายบ็อกอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะ เพราะว่าเล่นแบบว่าชิวๆ คำหยาบก็เยอะด้วย อ่า ไม่ต้องคราฟดีกว่า โอ้ย จะจามแล้วเนี่ย คลิปนี้อาจจะแบบว่าพูดน้อยๆหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะคะ พอดีว่า เจ็บคอมากๆนะคะ แล้วก็คัดจมูกมากคือ เสียงมันจะเบาๆนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าหายหวัดแล้วเดี๋ยวจะมาเมามัน อะไรอย่างนี้ อืม เดี๋ยวฆ่าฆ่าวัวนิดนึงก่อน สองตัว อย่าออกนะ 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 โอเค เดี๋ยวหาอะไรเพิ่มเติม เอ่อ ทำอะไรดีเนี่ยรู้สึกว่างมากเลย เรามี Infinite Water แล้ว แล้วก็ คือตอนนี้คืออยากได้แตงโมมาก เราควรทำไง เดี๋ยวเดินตามหาก่อน มีปลาหมึกด้วยนะคะ เดี๋ยว ฆ่าแม่งเลย <laughs> ฆ่ามัน เออ ชึบชึบ ชึบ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  ตรงนี้มันว้าวกระต่าย กระต่ายมันต้องเอามาล่อนะแครอทใช่ไหม เดี๋ยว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 ไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่า โอ้นี่ก็มาไกลเนี่ย วิ่ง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  เราได้สัตว์เลี้ยงพันธุ์ใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเขาเรียกกันว่า Rabbit กระต่าย แต่เราไม่มีแครอทนี่หว่า ทำไงดี เอาผักมาล่อได้ไหม เราไม่มีแครอทอะ แครอท เอาลองเอาวีทไปล่อก่อนดีกว่า เผื่อมันจะกิน ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาแครอทมาล่อใหม่ โอเค ชึบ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 โอ้ กระต่ายเข้ามาแล้ว ต่ายกินไหม กินไหม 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 กระต่ายไม่กิน ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย หมันไส้ โอ้ ไปป่าโลก ตรงนี้จะมีวัวกับไก่เยอะ เอ้ยไม่ใช่วัวกับกระต่ายเยอะนะ อุ้ยหมู หมู เนี่ยเราเจอหมูแล้ว หมู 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 มาแล้ว หมู หมูกินไหม หมูไม่กิน หมูมันกินแครอท ไม่ หมูมันกินแครอท เราไม่มีแครอทเลย กลับบ้านไหม ว้าว มาได้ไปสิ โอ้โห Oh my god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  เราเจอของดีแล้วนะท่านผู้ชม วู้ฮู้ คือดีงามอ่ะ คือดีงามมากๆ คือดีงามอ่ะ โอ้โห เรามาเจอทั้งหมู ทั้งกระต่าย ทั้งวัว ทั้งหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ห้องครัวอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ปกป้องหมู่บ้าน เอาไงดี ปกป้องหมู่บ้าน เยี่ยม มีผักด้วย ขโมยให้หมด แครอท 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 มันฝรั่ง อื้อหือ อิ่มเอม สำราญ โอ้ฟิน โอ้ยฟินมาก โอ้โห ผักเยอะ จะมืดแล้วด้วย มาหมู มาหมู หมู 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 โอ้โห มันฟังกันแล้ว ตามมาหมู หมู ตามมา หมู ตามมา ไปด้วยกันไหม เชิบ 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 ข้ามภูเขามา ทำไมเหลือสองตัว ค่อยๆนะ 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 ขึ้นมาฮะช้าๆนะ พาครัวไปไหมพาครัว พาครัวไปไหม นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเก่งมากเก่งมาก อือหือ ไม่มาแล้ว เฮ้ยมันไม่ฟังแล้วอ่ะ หมูฟังแครอท แครอทของดีนะนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมาก ตามมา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  อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ ค่อยๆนะ ทางไปบ้านอยู่ไหนเนี่ย ทางนู้นสินะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆอ้อมนะ กระต่ายมันก็ฟังเว้ย หมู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  ตามมาเร็วไม่ใช่นายแต่เราเราไม่ได้ตามพวกนาย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง พวกนายแครอทนะแครอท นั่นแหละนั่นแหละฮะ ค่อยๆค่อยๆนะ นั่นแหละฮะเก่งมากเก่งมาก จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว ลงน้ำได้ไหมลงน้ำได้ไหม เชิบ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  เดี๋ยวให้แครอทนะเดี๋ยวให้แครอท ตามมาก่อนนะจ๊ะ อุ้ยมันมาตามมาจนกระต่ายมันโตเลย หมูอีกตัวละหมูอีกตัว อีกตัวมานี่ เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา เข้าบ้านมาก่อน เข้าบ้านมาก่อนเข้าบ้านมาก่อน อย่าเพิ่งแย่งกันเข้าดิ อย่าแย่งกันเข้าดิ อย่าแย่งกันเข้าดิ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ อย่า อย่า อย่าไป มาให้หมดมาให้หมด กระต่าย ยังไงดี มานี่กระต่ายมา ตายกระต่ายกระต่าย กระต่ายอย่าเพิ่ง มาเบื่ออาหารเลยตอนนี้ กระต่าย เอาแครอทไหมนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละกินง่าย นั่นแหละ มาเข้ามาเข้ามาสุดยอด yes เราได้แล้ว โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะจมูกมากๆเลย โอเคบ๊ายบายไปละ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโอเคสวัสดีค่ะ